สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะก็อยู่ในเขตของตำบลนางแลนะลูกค้าอยู่ที่บ้านสันต้นขามนะฮะบ้านสันต้นขามตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โซนนี้ก็จะอยู่ใกล้กับสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะฮะแล้วก็อยู่ใกล้กับบิ๊กซีเชียงรายราชภัฏเชียงราย และก็โรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะลูกค้า เป็นบ้านอายุประมาณ 9 ปีนะฮะ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะฮะ บ้านเลขที่ 18 หมู่ที่ 16 นะฮะ เข้าจากถนนบ้านป่าห้านะฮะ เข้าจากถนนบ้านป่าห้าเข้ามาประมาณ3-40 เมตรเองนะลูกค้านะเข้ามาประมาณ 3-40 เมตร ก็เป็นบ้านสวยสไตล์ฝรั่งนะฮะเป็นบ้านของ ชาวต่างชาตินะฮะสามีเป็นชาวต่างชาติแฟนแกเป็นคนไทยนะฮะแต่ ตกแต่งสวนนะฮะได้ลงตัวสวยงามเลยทีเดียวนะ สามห้องนอนนะฮะ3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็ กล้องวงจรปิดนะฮะทั่วบ้านเลย ก็วัสดุที่ใช้ทำในตัวบ้านนี่ก็ใช้วัสดุเกรด A ทั้งหมดเลยนะลูกค้านะ เป็นบ้านใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะให้พี่เขาแนะนำให้นะฮะ พี่พาผมแนะนำหน่อยครับผม
อันนี้ก็ห้องนอนเนี่ยอยู่กันเนี่ยอันนี้ก็ห้องนอนลูก นี่ห้องนอนนี่ห้องนอนนี่ก็มีแอร์ห้องนั่งเล่นก็ปิดนี่กันเป็นห้องนั่งเล่นได้เปิดแอร์
ด้านล่างนี่เป็นห้องนั่งเล่นห้องโถงเนาะ
มีห้องแอร์หมด
แล้วก็ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นห้องขนาดประมาณ
ห้องนอน
3.5 คูณ 3.5 เมตรนะฮะแล้วก็ห้องน้ำนี่แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้นะฮะความกว้างพอสมควรเลยนะพี่เนาะประมาณ3เมตรคูณ2เมตรได้เลยเนาะ
3.5 ใช่ นี่ก็ห้องน้ำ
ฮะ
แล้วมีห้องเก็บของใต้บันได
สวย สุขภัณฑ์ก็ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเลยนะฮะลูกค้า ข้างล่างนี่มี2ห้องนะพี่เนาะ เป็นบ้าน2ชั้นนะพี่เนาะ ขอเปิดดู
แต่นั่นเป็นห้องเก็บของรก
อ๋อเป็นห้องเก็บของไม่น่าดูนะพี่บอก
ไม่น่าดู ห้องเก็บของเสื้อผ้าของลูกอะไรสารพัด
เป็นห้องอเนกประสงค์เนาะคนไทยส่วนใหญ่ชอบเก็บนะฮะลูกค้า
แต่ทำเป็นห้องนอนไงแต่มันเป็นห้องนอนลูกสาวแต่ลูกสาวไม่อยู่ก็เลยนี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นห้องเย็บผ้าเป็นอะไรไปเนี่ยที่เย็บผ้าที่อะไรอันนี้เดี๋ยวจะแลกของ
ทำเป็นห้องนอนได้
เพราะเราทำงานตรงนี้
พี่เขาทำ งานอเนกประสงค์นะฮะ
เดี๋ยวเราถ้าใครจะซื้อเราเคลียร์หมด
ก็ เคลียร์ให้หมดนะพี่เนาะก็คือ
จ้างบริษัทมาทำความสะอาด
ราคานี้ก็คือพี่เขารับเคลียร์ให้หมดจ้างบริษัทมาทำก็ไม่เคลียร์ก็สวยงามนะลูกค้าสะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นนะฮะ บ้านที่สะอาดสะอ้านขนาดนี้นะ
ขึ้นชั้นบน
ด้านล่างนี่เป็นอะไรพี่เป็นห้องครัวฝรั่งนะ
ห้องครัวฝรั่งไง คือจะโละเก็บของแล้ว นี่ค่ะ
น้ำนี่ใช้ระบบอะไรพี่ ระบบน้ำ
ก็ ประปาหมู่บ้าน
ประปาหมู่บ้านนะฮะ
แล้วมีปั๊มน้ำ ให้
ครัวฝรั่งนะฮะ
เครื่องอบผ้าซักผ้าเอาไปหมดเลยแถมหมด
แถมนะฮะไอ้พวก
หิ้วกระเป๋ามาอยู่อ่ะ
หิ้วกระเป๋ามาอยู่เฟอร์นิเจอร์
ไปเลยไม่เอาอะไรสักอย่าง
เฟอร์นิเจอร์ก็ให้นะฮะลูกค้าเฟอร์นิเจอร์ให้อะไรที่ลูกค้าไม่ต้องการคือพี่รับขนออกให้หมดเนาะ
ใช่
แล้วก็
ถ้าเขาไม่เอาก็พี่ก็ขนออกให้
มีบริการให้ บริษัทนะฮะ มาทำความสะอาดให้ด้วยนะลูกค้านะอันนี้ก็บันไดทางขึ้นนะฮะพี่นำผมไปดีกว่า
เอาขึ้นไปเลยขึ้นไป
<laughs> สะอาดมากลูกค้านะสะอาดสะอ้านสะอาด กว่าบ้านใหม่บางหลังเลยนะฮะที่เราไปถ่ายทำมานะ
เห็นไหมสักเลยนะนี่บันได
บันไดนี่นะ ตกแต่งนะฮะด้วยไม้สักนะฮะ ปูพื้นด้วยเขาเรียกอะไรพี่นี่กระเบื้องยางใช่ไหม
ลามิเนต
ลามิเนต
นี่ไม้ลามิเนต
อันนี้ก็เป็นห้องใหญ่เลยเนาะ เป็นห้องเมนหลักเลยนะลูกค้านะ ห้องใหญ่นี่จะกว้างนะฮะเฟอร์นิเจอร์ built-in ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมี เครื่องปรับอากาศให้ลูกค้า โอ้ยวิวสวยเลยพี่อันนี้เป็นอะไรระเบียงเนาะ
ระเบียง
ตื่นเช้ามานะฮะลูกค้า
อันนี้เป็นระเบียง
ดูวิวก่อน
มีห้องน้ำ
โอ้มีสระมีสวนด้วยนะพี่ นะด้านล่างนะฮะตกแต่งสวนสวยเนี่ยฮะมีสระน้ำ เล็กๆนะฮะ ก็สังคมก็จะเป็นหมู่บ้านนะลูกค้านะหมู่บ้านใกล้กับสนามบิน
ไม่มีใครอยู่นะ เนี่ย
ใกล้สนามบินใกล้ห้างสรรพสินค้านะฮะ ก็อยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะฮะบ้านใครบ้านมันนะ perfect มากนะฮะลูกค้า perfect มากหลังนี้ เฟอร์นิเจอร์นะฮะพี่เขาให้ทุกอย่างนะฮะ
นี่เป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ยังไม่ได้ใช้ไม่มีใครขึ้นมาอยู่
บางตัวยังเป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเลยนะฮะ พวกโซฟานี่เนาะพี่ ก็ด้านบนก็3ห้องเนาะ3 ห้อง
เนี่ยดูวิวหน่อย วิวภูเขา
ด้านหน้านี่ก็จะมีวิวเขาลูกค้านะ หน้าต่างผ้าม่าน ไม่รั่วไม่ซึมนะพี่เนาะ ไม่เห็นรั่วเลยนะบ้านพี่เนาะ
ก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวว่าก่อนจะขายก่อนจะเข้าใครจะซื้อต้องเช็คอะเช็ค
ครับ ครับเช็คให้ดีเลยเนาะ
ให้ดีอะ ซีนทุกที่ที่ว่าคิดว่าจะรั่วน่ะ
ไม่รั่วดูจากสภาพที่ผมเห็นแล้วนี่ บางหลังนี่ ยังมีรอยหยดน้ำนะ สวยมากนะลูกค้า สวยมาก พี่ตั้งราคาขายไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
6 ล้าน
6 ล้านนะฮะ ก็พี่เขาตั้งราคาไว้ที่ 6 ล้านนะลูกค้า ก็มูลค่ารวมสิ่งปลูกสร้างนะฮะ ก็คือ perfect มากเลยนะฮะหลังนี้ ตกแต่งนะฮะสวยงาม ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะสไตล์ของชาวต่างชาตินะฮะใช้แต่วัสดุนะฮะ เกรด A แน่นอนนะฮะเกรด A แน่นอน
ไปเปิดไฟข้างล่างจะได้เห็นสวยๆ
มีม่านนะฮะมีม่านกระจกนะฮะ ทุกอย่างเลยนะลูกค้านะ พร้อมเสร็จสรรพขนกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะฮะ อยู่หน้าสนามบินนะฮะหน้าสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะฮะ
ตรงนี้มันจะโล่ง โถง โล่ง เคลียร์ให้หมด
ทำความสะอาดให้หมดนะฮะอะไรที่ไม่ต้องการนะฮะพี่เขาจะทำให้หมดนะเดี๋ยวไปดูรอบๆตัวบ้านกันนะลูกค้านะ อันนี้พี่ทำอะไรครับ
อ๋อเย็บผ้า
อ๋อเย็บผ้า เป็นช่างเย็บผ้าด้วย
เป็นช่างเย็บผ้า เย็บใส่เองนะไม่ได้เย็บขาย
อ๋อเย็บผ้าใส่เองนะฮะพี่แกบอก เดี๋ยวไปดูภายบริเวณโดยรอบนะฮะ
บังคับลูกครอบครัวใส่
หน้าแปลงก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะลูกค้าทิศตะวันออกด้านหน้าติดถนนนะฮะกว้างถึง31เมตรนะฮะด้านซ้ายลึกอยู่ที่23เมตรนะฮะ
เย็บเองใส่เอง
ส่วนด้านขวานะฮะลึก24เมตรนะฮะ ความกว้างด้านหลังก็ประมาณ37เมตรนะฮะตกแต่งสวนได้ลงตัวสวยงามเลยนะฮะ แล้วก็วัสดุเกรด A นะฮะวัสดุเกรด A ทั้งหลังเลยนะลูกค้า
เปิ้ลมีลูกเขามีลูกเปิ้ลชอบลูกเปิ้ลฮักลูก เปิ้ล เขาหัวใจเปิ้ลเมียตาย ฟังออก สอนอยู่นู่นน่ะ
หลังคากระเบื้องซีแพคอย่างดีนะฮะ อันนี้เป็นสวนบริเวณรอบๆตัวบ้านนะลูกค้า มุมที่ต่อเติมด้านหลังน่าจะเป็นมุมโซนรับประทานอาหารเช้าหรือเปล่าพี่ โซนนี้ มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะฮะลูกค้า ก็ไว้สังสรรค์ได้เนาะพี่เนาะ มุมนี้เนาะ ทำกับข้าวนอกบ้านนะ ทำครัวไทยเนาะพี่เนาะ ครัวไทย ครัวฝรั่งนะฮะ แยกกันนะฮะลูกค้านะ อันนี้ใครอยากทำครัวไทยด้านนอกได้นะฮะ ก็พวกใช้ความร้อนเยอะนะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะพี่เนาะ
จ้ะ
โฉนดครุฑแดงไม่ติดภาระอะไรนะพี่เนาะ
ติดค่ะ
โฉนดครุฑแดงนะฮะ ลูกค้าไม่ติดภาระนะฮะ ไม่ติดภาระใดๆ นะฮะ ร่มรื่นนะฮะ นี่ก็น้ำ แท็งก์น้ำสำรองนะฮะ แท็งก์น้ำสำรอง อันนี้ก็ลงจอดรถได้หนึ่งคันนะฮะลูกค้านะ ทางเข้าออกนะลูกค้านะ ทางเข้าออกก็จะเป็นถนนค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะ กว้าง รถเข้าออกไม่ลึกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นะฮะ ทางเข้าออก เข้าออกประมาณ 60 เมตรนี่ไปไหนไม่ได้แล้วลูกค้านะ ก็ตันอยู่แค่นี้แล้วนะฮะ เข้าออกอยู่แค่สามสี่หลังคาเรือนนะฮะ เข้าออกมาประมาณ 40 เมตรนะฮะ เข้ามาประมาณ 40 เมตร ก็จะเป็นถนนบ้านป่าห้านะฮะ ป่าห้า นะฮะ ปากทางนะฮะ เป็นถนนใหญ่นะฮะ ถนนเมนหลัก ถ้าเลี้ยวขวาก็จะออกถนนพหลโยธิน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะออกไปบายพาสตะวันออกเส้นเลี่ยงเมืองนะฮะ เส้นสนามบินนะลูกค้านะ เป็นชุมชนหนาแน่นเลยนะฮะ ชุมชนหนาแน่น ใกล้สนามบิน ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ เนี่ย สันต้นขามนะฮะ บ้านสันต้นขาม อันนี้ก็จะเป็นถนนบ้านป่าห้านะฮะ ซอยที่ 9 นะฮะ เข้ามาประมาณ 40 เมตรนะ บ้านหลังนี้นะ ลูกค้าท่านไหนนะ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 นะฮะ หรือว่าทักไลน์ wasan.thailand ส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ